กับผมกุ้งสุธิราชครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ ตำบลเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับคุณผู้ชม และในมือที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือลูกมะพร้าวครับ ซึ่งแถวนี้นะครับผมจะบอกว่ามีต้นมะพร้าวเยอะมาก มีผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เขา มีการเก็บมะพร้าวด้วยวิธีดั้งเดิมครับ ซึ่งหาดูได้ยากแล้ว แน่นอนครับว่าเราจะได้เจอ กับผู้ชายคนนี้ที่มีวิธีการเก็บมะพร้าวที่ หาดูได้ยากครับ สวัสดีครับลุงครับ ลุงรันลุงแล้วลุง สอยมะพร้าวแล้วลุง มันแตกต่างจากคนอื่นยังไงอะ
ลุงก็ สอยก็ไม่ได้แตกต่างกับคนอื่นเท่าไหร่แต่ลุงสามารถ รู้และบังคับให้มะพร้าวลง
รู้บังคับให้มะพร้าวลง
ลง ลงลง
คือสามารถบังคับให้มะพร้าวลงตรงไหนก็ได้อย่างเงี้ยนะ
ครับ
และนี่ก็คือคุณลุงรันนะครับผู้ที่มีวิธีการเก็บมะพร้าวแบบดั้งเดิมแหละครับซึ่งลุงแกก็ทำแบบนี้มาเป็นเวลานานนานกว่า สี่สิบ ปีแล้วแหละครับส่วนสาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากลุงแกเชื่อว่าแกหามะพร้าวได้ไวกว่าลิงนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
ลุงบอกว่ากำลังไปเอาไม้สอยมาครับ มายังเนี่ย มาแล้วครับ อุ้ยนี่ไม้เหรอเนี่ย เฮ้ยดูลุงแบกมาแบบว่า ชิลมากอะ จอด อุ้ย ลุงนี่ไม้สอยลุงเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมมันยาวอย่างเงี้ย
ก็สิบห้าเมตร
สิบห้าเมตร
นี่มันใช่ไม้สอยมะพร้าวแน่หรือครับเนี่ยดูความยาวดูให้ดีสิครับคุณผู้ชมโอ้โหและแบบนี้มันจะยกกันขึ้นยังไงล่ะครับ
นี่ โอ้โห ยาวมากเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะลองสอยให้คุณผู้ชมดูครับ <laughs> ไม่ขึ้น
ต้องมีคน เหยียบที่โคนแล้วก็ ถงขึ้นแล้วก็ถอย
ต้องมีคนเหยียบถ้าลุง
ถ้าไม่มีคนเหยียบก็ใช้เนี่ยขอนไม้ที่ต้นมะพร้าวไป ลุง
ปกติเวลาลุงไปเนี่ยลุงไปคนเดียวป่ะ
ลุง คนเดียว
ลุงก็ต้องเอาขึ้นคนเดียว
แต่ลุงก็ใช้ลุงก็ใช้ต้นมะพร้าว เอาโคนไม้ไผ่เนี่ย ไปทิ่มกับโคนมะพร้าวแล้วก็ถง
อ๋อวิธีการ เอาไม้ขึ้น
และนี่คือวิธีการยกไม้สอยมะพร้าวความยาวแบบสุดยอดของลุงแกแหละครับด้วยการใช้ขอนไม้ค้ำไว้ข้างหนึ่งจากนั้นก็ค่อยๆดันขึ้นมาแบบนี้ดูความสูงให้ดีสิครับคุณผู้ชมเมื่อมันตั้งขึ้นแล้วต้องบอกว่ามันสูงเอามากๆเลยแหละครับ
ลุงมีวิธีการยังไงในการที่จะควบคุมว่า ต้องสะกิดลูกนี้แล้วให้มันลงตรงนี้ตรงนี้
เหล็กสอยมะพร้าวมันอยู่อย่างนี้
ครับ
ถ้าเอาปลายเหล็กออก
ฮะ
มันจะออกข้างนอกไม่มาหาเรา
มันจะไม่มาหาเรา
แต่ถ้าเอาปลายเหล็กเกี่ยว
เข้าอย่างนี้
อย่างนี้จะมา
มาแน่นอน
จะมาหาเรา ถ้าไปจะจะให้ไปด้านไหนก็อยู่ที่
เหรอ
ปลายเหล็ก
อ๋ออยู่ที่ปลายเหล็กเลย
อ่า
ผมเห็นแล้วแหละว่าลุงเนี่ยสามารถสอยมะพร้าวลงมาแบบใกล้ๆระยะประชิดตัวเลย แต่ผมอยากมีบททดสอบว่าลุงเนี่ยจะมีความแม่น แม่นยำในการที่แบบจะสอยให้มันลงตรงจุดนี้จุดนี้ได้ไหม ลองดูนะครับ
ไม่เคยแต่ก็ลองดู
อ่า
ลองดู
ไม่เคยก็ลองดูเดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์ไว้แล้วให้ลุงสอย
ลอง ลองดู
ให้มันลงตรงจุดเลย โอเคไหม
ลองดูลองดู
ในเมื่อลุงแกมีความแม่นสามารถควบคุมการตกของลูกมะพร้าวได้พี่กุ้งจึงจะขอทดสอบความแม่นด้วยการให้แกสอยมะพร้าวให้ลงตามเป้าที่กำหนดไว้เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าลุงแกจะแม่นกันสักแค่ไหนกัน
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ใต้ต้นมะพร้าวในสวนของคุณลุงครับพร้อมกับคุณลุงตอนนี้ พร้อมที่จะสอยมะพร้าวนะครับแต่ผมมีบททดสอบให้คุณลุงดูว่าลุงเนี่ยจะสอยมะพร้าวแล้วก็ลงในจุดแม่นขนาดไหนโดยการที่ผมเอานี่ครับกระมังใส่น้ำไว้นะครับถ้าเกิดว่าสอยมะพร้าวลงมาแล้ว น้ำกระจายครับ นั่นหมายความว่า แม่นมาก ลุงพร้อมเดี๋ยวลุงผมอยู่ตรงนี้ปลอดภัยไหมลุง
ปลอดภัย
ปลอดภัยนะเพราะผมมั่นใจว่าลุงคงจะไม่สอยมะพร้าวลงมาโดนหัวตัวเองแน่นอน ลุงพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
เอาละครับถ้าลุงพร้อมเริ่มเลยครับ ลุงเล็งแล้วเล็งแล้วเด็ดลงมาตุ้มโอ้โหลงไปแล้วครับคุณผู้ชม ครับ อีกลูกอีกลูกอีกลูก ลงแล้วโอ้โห เต็มเต็ม ลงแบบลูกแบบลงอีกแล้วโอ้โหสุดยอด เป็นไงครับคุณผู้ชม สามลูก ลงหมดทั้งสามกระมัง โอ้โหลุงสุดยอดมากแม่นมากเดี๋ยวต่อไปเราจะให้ลงหัวทีมงานเราครับ
แม่นยำมากๆเลยแหละครับตูมเอาตูมเอาน้ำในกระจัดกระจายอย่างที่เห็นนี่แหละครับต้องยอมรับแล้วว่าลุงแกแม่นสามารถควบคุมการตกของลูกมะพร้าวได้อย่างแม่นยำมากๆเลยแหละครับ
คุณผู้ชมครับและบททดสอบนี้นะครับมีความรักเป็นเดิมพันครับนี่คุณป้าภรรยาของคุณลุงครับเดี๋ยว เราจะให้คุณลุงสอยมะพร้าวโดยที่คุณป้าอยู่ใต้ต้นไม้ครับ ให้ลุงเนี่ยสอยให้ลูกมะพร้าวเนี่ย ร่วงมาแบบไม่แม่นน่ะไม่ให้โดนป้าก่อนที่ลุงจะสอยเนี่ยถามจริงลุงมีอะไรในใจกับป้าบ้างไหมครับ
ให้วิ่งหนีให้ไวไว
แล้วป้ามั่นใจขนาดไหน
ป้าไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าจะลองดู
รอบนี้พี่กุ้งแกจะให้ภรรยาลุงแกเนี่ยไปยืนใต้ต้นมะพร้าว <laughs> เอาแบบนี้เลยเหรอพี่กุ้งและให้ลุงลานแกเนี่ยสอยโดยไม่ให้โดนหัวป้าแกนะครับแหมงานนี้ถ้าพลาดขึ้นมาแล้วก็ลุงกับป้าคงคุยกันยาวแล้วครับ
คุณผู้ชมครับโอ้ยดูโอ้โห ดูครับ ลูกมะพร้าวครับ ป้านี่อยู่ใกล้ต้นมากแล้วก็ลูกมะพร้าวนี่อยู่แทบจะตรงหัวป้าเลยครับ โอ้ย
มันมันพอ
มีลูกแล้วสามลูกแล้วอะ
พอเนี่ยมัน
ป้าบอกสามลูกแล้วนะ
มาเนี่ยเหรอ
ป้าบอกพอยังสามลูกแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห โอ้ยป้าเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกเสียวๆเลยป้ากลัวมะพร้าวจะหล่นลงถูกหัวป้า
<laughs> ป้าบอกเสียวๆและลุงอ่ะรู้สึกไง
ไม่ไม่รู้สึกอะไรมันไม่เสียว
นี่ เห็นไหม
ไอ้ป้าออกได้ยัง ออกแล้ว
ถึงแม้ว่าป้าแกจะบอกว่าเสียวแค่ไหนแต่ป้าแกก็ไม่ขยับไปไหนยืนอยู่อย่างนิ่งๆและลุงแกก็สอยเอาสอยเอาซึ่งมะพร้าวที่เฉียวไปเฉียวมาน่าหวาดเสียวสุดๆถึงจะมีหมวกกันน็อกสวมอยู่แต่ถ้าลงมาโดนแล้วก็มีคอเคล็ดกันบ้างแน่ๆเลยแต่ลุงรันก็สามารถทำได้โดยที่ไม่พลาดโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับลุง
เมื่อกี้นี้ป้ายืนไม่ขยับตัวเลยไม่รู้ว่าเกร็งหรืออะไรป้ามั่นใจขนาดไหนเมื่อกี้นี้มั่นใจขนาดไหน
ก็มั่นใจอยู่แล้วว่าลุงจงไม่ขอให้ลงหัวป้าแน่
<laughs> และลุงนะครับ
จ้า
มั่นใจจะขอให้ลงตีไม่ได้เดี๋ยวหาใหม่ไม่ได้
<laughs> นี่ครับเป็นไงลุงบอกว่าถ้าลงมาเดี๋ยวหาใหม่ไม่ได้ครับครับวันนี้ขอบคุณลุงกับป้ามากเลยนะครับที่มาพิสูจน์รักกันใต้ต้นมะพร้าวนี่นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับ และนี่นะครับเป็นวิธีการ สอยมะพร้าวแบบวิธีดั้งเดิมครับเป็นการเก็บมะพร้าวซึ่งปัจจุบันนี้หาดูได้ยากแล้วนะครับซึ่ง ไม่ใช่สอยได้ง่ายๆครับเพราะว่าต้นมะพร้าวสูงมาก ไม้ที่ใช้ก็ต้องยาวมากเป็นสิบเมตรขึ้นไปครับและที่สำคัญความแม่นยำในการสอยมะพร้าวของคุณลุงนี่ไม่ธรรมดาจริงครับอยู่ใต้ต้นไม้นี่สอยนี่เลือกจุดได้เลยครับว่าจะให้ลงตรงไหนแม่นมาก